รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กรุงเทพมหานครท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมยังมีนัดกับครูปู่แล้วก็นัดเจอกับน้องปอ แปะเพื่อที่จะไป ลุยกันในย่านสลัมที่ครูปู่รับผิดชอบการจัดการศึกษาข้างถนน ตามรายการซึ่งเราได้ทำต่อเนื่องมาจากครั้งที่แล้ว เอ้ยแปะ
โอ้โหพี่ดู
อลัง
ดินี่ผมขนลุกเลยขนลุกเลย
ขนลุกอีกแล้วโอ้โห
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีลูก
คือเห็นความยิ่งใหญ่ของประเทศไทยแล้วเนี่ยเราก็อยากปรับทุกอย่างให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นแล้วก็ให้มันดูเหมาะสมกับความเป็นธีมของรายการครูสร้างคนของเรา
ละ พอมั้ง
อะ
คืออย่าให้มัน เขาเพิ่งปฏิวัติอย่าให้มันอลังการอะไรเกินไป
เอาเลย ยังใช่ไหมลุง
เอาแค่เรารายการครูสร้างคนคนสร้างโลกทำเรื่องเล็กๆที่
ได้ ครับ ครับ
ไม่มีใครค่อยมองเห็น แต่มันจะส่งผลสะเทือนต่อสังคมในวงกว้างได้ นะครับเรามาช่วยกัน
อะไร
แต่ช่วยในจุดเล็กๆเท่าที่เรามีกำลังทำได้
ครับ แล้วทำไงจะให้เพื่อนครูทั้งประเทศของเราภูมิใจพอใจพี่นี่คือความคิดผมไง
แน่นอน
ครับ
ครั้งนี้เนี่ยเพื่อนครูทั้งประเทศจะอึ้ง
ค่ะ
ทึ่งแต่ไม่เสียว
ซึ่ง <laughs>
ขอบสวัสดีท่านผู้ชมก่อน
ครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับนี่
วันนี้ รายการครูสร้างคนคนสร้างโลก
ครับ
แปะฟื้นกลับมาแล้ว
ก็
เพื่อที่จะ
ค่อนข้างดีแล้วครับตอนนี้
กับน้องปอจะพาลุงไปไหนวันนี้
ไปชุมชนตรอกสาเกค่ะ
ตอกสาเก
ค่ะ ตรอกสาเกข้างโรงแรมรัตนโกสินทร์ริมคลองหลอดค่ะ
เกต
อ้าวมาดู
เกต
มาดู
เดิน
เห็นแล้วโอ้ย
ไอ้แกตื่นไอ้แก้มตื่น
ครูมาตามถึงบ้านเลยลูก
ผมมาตามถึงบ้านนะลูก
ไอ้นี่มาแต่เช้าเลยไปครูมาตั้งเช้ายังไม่ตื่นไปลง ประเดี๋ยวปู่มีข่าวดีจะบอกไป
มีข่าวดีด้วยลูก
หาปู่แต่เช้าเลยปู่มีข่าวดีไปเร็วๆเข้าไอ้แก้มด้วย
โอ้ตามหมดเลย
ไอ้แก้ม
อ้าว
ไอ้การตื่นยัง ไอ้แก้มไม่ตื่นปลุกมาเลยไอ้แก้ม
หนูไปกับปู่ไหม ไปไหมลูก
ตื่น
นี่ใช้ได้จริงเลยเนี่ยปู่เนี่ย
เรา จะรู้ได้ไงว่าที่คือบ้านคนเราไม่รู้นะ
อย่างปู่เนี่ยเขาเรียกว่าผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญแล้วนะเนี่ย
เดิน อันนี้สุดยอดนะ
นี่ถ้าครูปู่ไม่นำพามาอย่างนี้เราก็ไม่กล้า
ที่เขาฉาบให้ดู เสร็จเลยแล้ว
พี่เชื่อว่าจิตวิญญาณของครูปู่
ครับ
จะให้พลังใจกับพี่น้องเพื่อนครูของเราทั่วประเทศ เส้นทางวิบากของเด็กเยาวชนทั้งหลายของเรา
ครับ
จะเป็นสิ่งที่ทำให้ บรรดาพี่น้องของเราที่อยู่ในจุดลี้ลับของแผ่นดินเนี่ยได้มีกำลังใจขึ้น
ครับ เดี๋ยวพี่ถามจริงกรุงเทพยังมีพื้นที่ที่มันด้อยอยู่เหรอ
อย่างแรงเลยให้น้องปอมาสำรวจไว้ล่วงหน้าแล้วเดี๋ยวขนจะได้ลุกอีกหลายระลอก
เอามา การสกสค ที่นี่มีอะไรพี่ช่วยพอทราบไหมครับผ่านไปผ่านมาที่นี่เป็นยังไง สภาพพื้นที่ของพื้นที่ตรงนี้จุดยุทธศาสตร์ตรงนี้เป็นยังไง
เท่าที่รู้แล้วก็เคยสัมผัสเนี่ย
ครับ
ก็ที่นี่ก็คือจุดใจกลางของกรุงเทพมหานคร แต่ บังเอิญว่าชุมชนแออัดทั้งหลายที่ยังอยู่เนี่ย ก็โดย พระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีความรู้สึกว่าประชาชนเหล่านี้ก็ยังเดือดร้อน
ครับ
การจัดที่จัดทางใหม่ให้เนี่ยก็ต้องค่อยๆดำเนินการกันไปแต่วันนี้เนี่ยสังคมแบบนี้เป็นสังคมแบบเก่าดั้งเดิม
ครับ
ยังอยู่กันอยู่
ผมจำได้ทุกงานวันที่5 ธันวางานวันพ่อเนี่ย กล้องถ่ายทอดสดทุกคนจะมารวมใจกันที่นี่เพื่อจุดเทียนถวายพระพร
ใช่ สนามหลวงไง
โอ้มันเห็นหมดเห็นทั้งวัดพระแก้ว
ซึ่งเป็นศูนย์กลางใช่ออกจากสนามหลวงออกจากวัดพระแก้วออกจากความงดงามอลังการ
ค่ะแล้วเราก็เดินมาสู่เนี่ยค่ะตรอกนี้
ครับ
เนี่ย
ค่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในแต่เราจะรอครูปู่ก่อน
แล้ว ที่มาที่นี่เพราะอะไรวันนี้เล่าให้ฟังหน่อย
เราจะมาดูการเรียนการสอนของครูปู่สอนเด็กแถวนี้
มาที่นี่ด้วยเหรอ
ข้างคลองค่ะ
ครั้งที่แล้วเราไปที่
เขาทำหลายจุดนะ 2-3 จุด บางซื่อ
บางซื่อใช่ไหมอู้อันนั้นใหญ่นะ ผมไม่นึกว่ากรุงเทพจะมีบ้านหลังเล็กๆแล้วก็มีตรอกซอกซอยขนาดที่คนเดินสวนกันยังยาก ยังมี ที่นี่มีฮะลุง
ที่นี่มี
โอ้โห
แต่บรรยากาศก็อาจจะคนละแบบ คนละแบบ
เป็นไปได้ไหมว่าเราจะขออาจารย์ปู่เนี่ยพาเดินเที่ยวชมดูบรรยากาศของชีวิตชาวบ้านนิดนึง
เพราะทุกชีวิตต้องดิ้นรนต่อไปด้วยวิชาหัวใจกล้าแกร่ง บนโลกใบนี้ต้องสู้ด้วยลำแข้งด้วยศรัทธาที่แกร่งของครู
นั่งแรงไม่ได้ครับ นั่งแรงไม่ได้ ครับ
ด้วยจิตอาสาทุ่มใจปอนปอน
แต่แล้วดูว่าเรา
จะเหนื่อยแค่ไหนก็
มีสง่าราศีขึ้นเยอะเลยพี่
ให้เยาวชนได้ศึกษาเรียนรู้คำว่าครูสู้ไม่เคยถอย
<laughs> อยากเห็นบรรยากาศของ ชีวิตชุมชนอ่ะคุณปู่ครูปู่
เอาเร็วๆเข้าเร็วๆเข้ารถมาติดข้างหลัง ฮะ เลิกเที่ยงไงเขาจะตามที่คุยว่า รายงานดิ นี่
เอาทีมนี้ทำไมหน้าใสอย่างน่ารักอย่างทีมนี้
มันโรงเรียนครับโรงเรียนไม่ใช่เป็นทีมโรงเรียน
อ๋อ นะ
แล้วมาช่วยครูปู่เหรอลูก
ใช่ลงกิจกรรมใช่ทุกครั้งต้องเป็นแบบนี้เยอะเอาใครมีขนมถุงมาใช่ไหม
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนครูบอกเข้าบ้านก่อนลูกไป
นู่นวางบนโต๊ะนู้นเลย เอา
อ๋อ
ใครเป็นหัวหน้าชุด ลงมือ รายงานตัวยืน
วันนี้ก็จะได้ดูเห็นว่า มีเยาวชน
จากเซนต์โยเซฟคอนแวนต์
เขาได้มาร่ว
มาร่วมกิจกรรม
มในการที่จะสร้างสรรค์สังคมเล็กๆตรงจุดนี้ยังไง
เนี่ยแบบนี้แหละที่เราอยากเห็นเยาวชนมีจิตอาสามาร่วมกิจกรรมที่ดีๆ
นี่ไงที่เราเห็นไง ครับ แล้วนี่
ถือ ว่าปู่ครูเป็นผู้จุดประกายทำให้เด็กเหล่านี้ได้มา
ครับ ครับ
ทำงานกัน หนู
รับเพื่อนไหม
นี่ พี่ปอนะลูกนะ นี่หนูมีเสื้อแบบนี้ให้พี่ปอใส่สักตัวไหม
<laughs>
มาแล้วนี่หนึ่งคนอ้าวมานี่หนึ่งคนมาชื่อเจ้าอามชื่อเจ้าอาม ชื่อเจ้าอาม สวัสดีครับเตือนอย่างเด็กๆไปซ่อมไปซ่อม ไปซ่อมไปในมินิมันเตือน นี่บ้านเด็ก
อ่า
ตื่นได้ยัง อย่างครับนะสวัสดีครับ
อ่า
เรียกด้วยเรียกด้วยเรียกด้วย
ครับ
ครับ
นี่บ้านคนนะ
เห็นไหม ครูอุตส่าห์มาปลุกเลยนะ
บ้านคนที่อยู่อาศัยนี่บ้านทั้งนั้นนี่บ้านคนนะเนี่ย
<laughs> อืม
ใช่
อ๋อเล่นกับเด็ก แล้วบางรายก็ช่วยผู้ปกครองขายของด้วย
นี่เป็นประชากรริมคลองหลอดเนี่ยฮะ
เฮ้ย
นี่เดินมา
ไอ้เนต พี่เนตไม่ไปเรียนเหรอ ฮะไอ้นี่ไม่ไปแล้วเลิกไปแล้ว นี่บ้านคนบ้านคน นี่บ้านคนบ้านคนบ้านคน
โอ้ใช่ฮะครัว
อืม
ใช่
บัวฮะโอ้พี่ เป็นไปได้
ฮะ
บางคนมาอยู่
บ้าน
นี่อยู่ในห้องครัวดิ
อืม
อยู่ห้องครัวดิแล้วก็ห้องนอนห้องนอนเสร็จปุ๊บเป็นห้องครัว
นี่ตัวอย่างคร่าวๆนะที่ปู่พาไปดูเนี่ย
ครับ
ความจริงแล้วเนี่ย ในสังคมยังมีพื้นที่แบบนี้อีกเยอะมาก
มากกว่านี้เยอะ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 
ยังเยอะใช่ไหมครับครูไปได้หลืบของจุดขายเหล่านี้ยังมีจุดที่คนด้อยโอกาสยังอยู่
เยอะ เยอะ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 
โอ้นี่เหลือเชื่อน้องปอ
เอางี้ป่ะ
ฮะ
คนในกรุงเทพ 20% อยู่ในสลัม
โอ้
ถามปู่ไงว่าปู่ยังมีแรงที่จะสู้เพื่อฟื้นสังคมกันอีก
มี
ไหม ถ้ามีก็โอเค
อ่า ของเราไม่พอใช่ไหมครู
เราเทปไม่พอ
ที่ปู่เล่าให้ฟังว่าแบบไอ้อะไรนะนักสังคมสงเคราะห์มีสอนสองที่คือทำความสะอาดกับหัวเฉียวใช่ไหมคะ
จบมา
ก็คือ
สังคมสงเคราะห์ปี350หัวเฉียวปี250 2แห่งรวม600 ที่เข้าทำงานได้ไม่เกิน50คนกรุงเทพมี
ค่ะ
2,000 สลัม นะครับเอานักลงไปสลัมละ1คนพอแล้ว ถูกไหมครับ
เนี่ยความคิดแบบนี้เนี่ยเป็นความคิดที่กระทรวงต้องรับทราบ
นี่เป็นสุดยอด
สนับสนุนโดยคุรุสภา สภาครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการสกสค.
โอ้ ไม่นึกว่าจุดที่สองที่ครูปู่พูดถึงนี่มันจะอยู่ไม่ห่างไกลคือข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามานิดนึง อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมฮะ
นี่ตรงนี้เป็นฝั่งธนบุรี
ครับผม
แล้วก็ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามา ใกล้โรงพยาบาลศิริราช
ครับ
แล้วก็วัดหลวงพ่อโบสถ์น้อย
โอ้
ที่นี่จะมี เรียกว่าอะไรเป็นบ้าน เดี๋ยวเราจะไม่บอกเพียงแต่ว่าในช่วงที่เดินผ่านก็ให้ท่านผู้ชม
ติดตามไปพร้อมเรา
สังเกตเอาเอง
ครับ
แล้วประเดี๋ยวเราจะไปพบกับ ครูปู่
ครับ
ในบรรยากาศอีกที่หนึ่ง
ครับ
นี่คือที่ฝั่งธน เราผ่านที่อะไรมาแล้วนะ
คลองหลอดครับ อันนั้นเห็นชัดเจนเลยอยู่ข้างถนนอยู่ข้างคลอง
ใช่ แล้วตรงนั้นจะมีนักเรียนนักศึกษามาช่วยครูปู่แต่ที่นี่อาจจะไม่มีนะ
ครับ ครับ แต่ข้ามน้ำมานิดเดียวนะ
ใช่นี่ ดูตึกรามบ้านช่องเลย
ครับ
ใหญ่โตมโหฬารแล้วข้างบนเรานี่ก็เป็นทางด่วน
ทางด่วน
ทางด่วนไปทางนั้น
ถ้างั้นเราเดินดีกว่าเดี๋ยวครูปู่จะรอ
เอ๊ะเจ้าปอคอยเราอยู่ที่นู่นแล้วนะ
อยู่กับครูปู่แล้วใช่ไหมฮะโอ้วันนี้ดีจังดีจัง
ครูปู
ครูปู่ครั่บช้านิดนึงเมื่อกี้นี่ขออภัยครับ
ครูปู่ครับสวัสดีครับ
ขออภัยครับช้านิดนึง
โอ้โห
ไปวางไป
โอ้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กำลังน่ารัก
ครูปู่มาถึงนานยังครับเนี่ย
ได้เลยครับ สักครู่นี้เองครับ
อ๋อโอ้วันนี้มีลูกศิษย์ลูกหาตั้งแต่
สักครู่นี้
โอ
ตัว้น้อย
น่ารักจังเลย
ตัวขนาดนี้นี่
ไอ้คนนี้สอนตั้งแต่ ตัวขนาดนี้
โอ
จนกระทั่งมาเป็นแบ้บนี้
ตอนนี้อยู่ชั้นไหนลูกคนเก่ง
ตอนจะตอบตรง
ป .3 ค่ะ
ม.3
ป
ป.3 โอ้เก่งจังเก่งจังเก่ง
.3
รายงานตัวว่าหนูชื่ออะไรคะ
จัง หนูชื่ออะไรครับลูก
เด็กหญิงลีลาวดีค่ะ
เด็กหญิงลีลาวดีอ๋อเด็กหญิงลีลาวดีนี่แหละไม่
นามสกุลชื่อว่าอาจารย์ประสิทธิ์
ทำมาเสร็จ
แล้ว
ครูปู่ครับมีอยู่ใกล้วัดอย่างนี้มีเด็กจากวัดมาเรียนด้วยไหมฮะ
วัด
มีครับมี2-3 คนอยู่เหมือนกัน
โอ้มีด้วยใช่ไหมโอ้
มี ก็
กำลังทยอยกันมา
นะ
เดี๋ยวมา
ครูครับที่นี่กี่ปีแล้วครับ
14
ที่ครูเข้ามา
14
ดู
ที่นี่เป็นที่ที่ จนที่สุด
ครับ
จนมาก ก็ต้องไป ขอ คนมาทำบุญขอทานอยู่รอบๆโบสถ์เข้า
คือคนเราพอไม่เห็นชีวิตแล้วเขาไม่เข้าใจว่าคนที่ต้องมาขอทานเพราะอะไรใช่ไหมพอเรามาเห็นสภาพอย่างนี้พื้นที่อย่างนี้เราเนี่ยเข้าใจนะลุง เห็นแล้วเราก็โอ้ ไม่ไหวเหมือนกันใช่ไหมไม่ไหวเหมือนกันดูที่เขายังดิ้นรนช่วยเหลือตัวเองได้ขนาดนี้ ก็คือ
เขาก็พยายามช่วยชีวิตตัวเองเหมือนกันนะ
ครับ
ที่นี่ผ่ากัดมันไปทีไม่พอใช้อ่ะเพราะนั้นมาเสาร์อาทิตย์ก็เลยมาขอ
ครับ
เขาก็ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ย ซื้อรองเท้าขาดเหลือออกเอง
นี่เป็น
มันไม่รีบมี
อีกด้านหนึ่ง
ครับ
ปกติเด็กไปเรียนโรงเรียนต้องจ่ายค่าเทอมอันนี้
อ่า
ครูปู่มาจ่ายค่าเทอม
มาสอนด้วยมาจ่ายด้วย
เอาไหนร้องเพลง ให้ลุงฟังก่อน
ร้องเพลง
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
เต้นด้วยเต้นด้วยเต้นด้วย
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้ ย
โอเค นี่คือมานี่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 มา มานี่มาพอแล้วพอแล้วพอแล้วมาปูหอมทีก่อนทีนึง หอมทีก่อนทีแล้วโอ้โห อาทิตย์หน้ามาสอนนะลูกนะอาทิตย์หน้ามาสอน อาทิตย์หน้ามาสอนหมดแรงหมดแรง
มารับตังค์หอมแก้มด้วยลูกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในหลวงรักไหม
รักค่ะ
แล้ว
น่ารักมาก
ตังนี้หนูอย่าเอาไปซื้อขนมกิน แบบไร้สาระนะให้มี
ใช้เป็นประโยชน์มากที่สุด
เอาไปเรียน
ไอ้คนนี้ปู่ดูแลอยู่คนนี้เนี่ย
เอาไปทำอะไรนะลูก
เอาไปเรียนหนังสือ
ปู่ดูแล
หนูได้อะไรจากครูปู่บ้าง
แล้วอยู่กับปู่บ้าง
โอ้
บอกตอบ
ได้ความรู้
ถูกต้อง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 
ได้กล้าหาญ ครูปู่สอนให้กล้าหาญไหม สอนให้ทำประโยชน์ กับพ่อกับแม่กับวัดเนาะ
ค่ะ
หนูรักครูปู่ไหม
รักค่ะ
รักมากเหรอถ้าหากว่าลุงจะเอาครูปู่ไปทำงานที่อื่นหนูให้ไหมล่ะ
นอก
ไม่ให้เราไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
เป็นไงพี่ มีความสุข
มีความสุข
เอาได้อยู่
ภายใต้ตึกสูงใหญ่โอรันเนี่ย
ครับ
จะมีเงามืดอยู่
ยังมีเงามืดอยู่
และเงามืดนี่แหละ ครูปู่จะทำหน้าที่ในการที่จะไปเปิดแสงสว่าง ครูปู่อาจจะเป็นหิ่งห้อย
ครับ
เล็กๆแต่ว่าทำให้ชีวิตเหล่านี้เนี่ยมีคุณค่าในตัวของเขา
ที่น่าปลื้มใจคือทราบประวัติท่านคร่าวๆคือพอเรียนจบครูก็เป็นครู ครั้งหนึ่งแล้วก็ออกไปประกอบอาชีพแล้วกลับมาเป็นครูอีกเป็นครูอาสาทีนี้ไม่มีเงินเดือนด้วย แล้วจ่ายตังค์เองด้วย
ครูปู่ครับ
สักนิด
นามของรายการครูสร้างคนคนสร้างโลก วันนี้เรามองเห็นความเป็นวิชาชีพที่อยู่ในตัวของครูปู่เต็มเปี่ยมครูปู่ได้สะท้อนให้สังคมและชุมชนและพี่น้องเพื่อนฝูงเราทั่วประเทศได้มองเห็นแล้วว่าความเป็นวิชาชีพในตัวของครูปู่นั้นมันเกินกว่าใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ที่เป็นใบกระดาษ เพราะนั้นนี้ในนามของรายการครูสร้างคนคนสร้างโลก จึงมอบสิ่งนี้เป็นประจักษ์พยานให้กับครูปู่ของเรา แล้วก็โดยคุรุสภา โดยสกสคและ ช่อง 9 อสมท
ครับ ร่วมกัน
เพื่อขอบพระคุณครูปู่ที่ได้สร้าง วิญญาณที่สดใสให้กับเด็กๆด้อยโอกาสเหล่านี้ ไม่ว่าจะทำงานในพื้นที่ใดก็ตาม เราก็ จะขอบพระคุณ แทนชุมชนและสังคมไทยตลอดไป
ขอบคุณครับ
คนลุกบ่อยจริง